กันโชคหลังเสื่อมของยี่ห้อ KYB นะ โชค รุ่นนี้ก็ standard สเปคเดียวกันเนี่ยใช้กันได้หมดเลย เดี๋ยวมาดู นี่เป็น โฟร์ ยู ได หรือว่าเป็น รุ่นยกสูงนะ ใช้ด้วยกันได้นะ นี่นะเราจะเปลี่ยนโชคหลัง ก็คือต้น นี้แล้วก็ต้นต้นซ้ายกับขวา คือก็เป็นโชค standard นะผมได้มาในราคาที่ แปดเก้าร้อยนะ ตามร้าน อะไรนะใกล้บ้านนะก็จะใช้ได้ เป็น standard ของ โฟร์ ยู ได แล้วก็เป็นพวกยกสูงนะ ตระกูลยกสูง ของ KYB นะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเองได้นะมันไม่ได้ยากอะไรนะก็คือ ตัวนี้ ก็กดลงมันก็ ลงแล้วก็ค่อยดีดขึ้นนะ นี่ ล่วงอีก นี่นะ โชค ยืดหยุ่น ยี่ห้อ เค วาย ที Gas Choke Assembly Assembler ตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ สำหรับซีลตรงนี้มันก็จะอัดมาในเบ้าแล้วนะ คือมีพร้อมชุดเลยชุดเบ้าโชค แล้วก็ใส่ เบื้องต้นก็ไปใส่กันง่ายๆ ก็ถอดน็อต ใช้ประแจปากตายหรือว่ากุญแจแจเลื่อนก็ได้นะ ผมมีปากตายก็เอากุญแจปากตายใส่ นี่ ก็หมุนน็อต หูล่างแล้วก็ ตรงหูบนนะ มันจะมีน็อตอยู่แค่เนี้ยนะ ซ้าย ข้างล่างกับข้างบนสองตัว น็อตสองตัวต่อต่อโชคต้นหนึ่งนะฝั่งนี้ก็เหมือนกัน น็อตตรงนี้แล้วก็ตรงนู้น นะ เปลี่ยนง่ายๆเดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะถ่ายคลิปให้ดู ก็หันตามแนวโชคเลยนะกระบอกโชคอยู่ด้านไหนก็หันตามลายนั้น นี่นะครับเราก็จะใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะไขหัวน็อตนะ สำหรับรถกระบะ standard น่าจะเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะแต่อันนี้ก็คือผมลองแล้วเป็นเบอร์สิบเจ็ด แต่คันอื่นก็อาจจะเป็นเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยนี่แหละประมาณนี้แหละ นี่นะพอหมุนแนว พอหมุนโชคเดิมออกแล้วก็จะเห็นแกน ตัวผู้แบบนี้นะ ข้างล่าง ตัวล่าง ตัวล่างนี้แล้วก็ตัวบน ตัวบนนู้นนะ ชี้ไม่ทันตัวบนนู้น นะก็คือเราถอดโชคเก่าออกแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยเราก็จะใช้น้ำมันอาจจะเป็นโซเนกหรือว่าจาระบีนะซีลเข้าไปหน่อยเพื่อการหล่อลื่นที่ดีนะ นี่นะก็จาระบีป้ายซะหน่อย ก็เสร็จเรียบร้อยนะเปลี่ยนโชคต้นใหม่เข้าไป ก็หมุนน็อต ให้แน่นนะ หมุนน็อตให้แน่นตรวจเช็คให้ให้ดีนะก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเปลี่ยนอีกต้นหนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนไม่ยากก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วต้นที่สองนะครับก็ ติดตั้งไม่ยากนะครับ ตั้งโชคหลังรถกระบะนะ